สวัสดีครับผม สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล เลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องกินส้มหมากตองพี่น้อง หรือว่าหมากกระท้อนพี่น้อง หมากกระท้อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนภาษาลาว ภาษาไทยเอิ้นหมากกระท้อน ภาษาลาวเอิ้นหมากตองพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน กินส้มยามเที่ยงพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ อันนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยมันฉ่ำแบบนี้ นี่พี่น้อง มาเด้อ กินลูกเดียวก็อิ่มแล้ว ลูกเบ้อเริ่มเทิ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่อีหลีพี่น้อง โอ้ย ปอกก่อน ปอกเปลือกก่อน มาเด้อพี่น้อง กินนำบ่าวเสริฐ ต้องตำ ต้องตำกินแซ่บ แช่ตู้เย็นไว้มันฉ่ำพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเป็นออกสีจังซี่ ซื้อมาแล้วกินโลดคืออยู่ เนี่ย มันบ่มีเวลากินพี่น้อง ไปแต่ข้างนอก มา มาพี่น้อง มากินนำกัน แจ่วผงพี่น้องมื้อนี้ กินหมากตอง กินกับแจ่วผง อื้อหือ เม็ดมันแซ่บ เม็ดมันออกหวานๆ ตำแบบหลายๆ อย่าง จะใช้แบบหลายๆ อย่าง ตำแซ่บ ตำหมากตอง หมากตอง หมากกระถอน หมากกระทอน กระทอน กระทอน เว้าบ่ถืก เว้า บ่าวเสริฐก็เว้าบ่ค่อยเป็น บ่ฮู้จัก เห็นฮอดโลกเลยพี่น้องเอ้ย ว้าว สุดยอด บ่เผ็ดแต่มันส้ม อื้อหือ หมากไม้ต้อง หมากต้อง หมากไม้ต้อง โอเคพี่น้อง บ่ไหวแล้ว ส้มแฮง ส้มอีหลีพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากลองอยากรู้ ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส้มหรือเปรี้ยว มันเปรี้ยวกับส้มอันเดียวกันเลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเสริฐแน่เด้อพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย